วันนี้ย่างสามขุมมาออกงานอาหาร หนึ่งร้อย กล่องให้กับคอนเสิร์ตพี่บีพีระพัฒน์และทีมงาน staff กว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ภารกิจนี้จะเป็นอย่างไร อร่อยกันไหม ลองตามไปดูกันนะครับ
อื้อหือดูดูครับ อื้อหือ
โอ้โหเนื้อนุ่มไหมฮะ
โอ้โหไม่ต้องสืบครับนุ่มมากครับผม
สวัสดีครับผมเก่งย่างสามขุม วันนี้เรามาออกงานอาหารกล่องนะครับหนึ่งร้อยกล่องให้กับคอนเสิร์ตพี่บีพีระพัฒน์นะครับ Comeback Concert นะครับ Sing Love Dance แล้วบรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองตามไปดูข้างในกันครับ วันนี้ที่งานนะครับก็จะมีอาหารของศิลปิน ยี่สิบ ท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟข้าวหน้าไก่ย่างสิริชัย ห้ากล่องนะครับให้ศิลปิน แล้วก็ไก่ย่างสามขุมอีก สิบ กล่องให้ศิลปินนะครับ แล้วก็ข้าวหน้าหมูร้องไห้ย่างสามขุมนะครับของศิลปินอีก ห้ากล่องครับ ก็รวมเป็น ยี่สิบ กล่องสำหรับศิลปินครับครับ แล้วอาหารตรงนี้อีกประมาณ แปดสิบ กล่องนะครับ ก็จะเป็นอาหารของ staff ทีมงานของคอนเสิร์ตนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรานำอาหารไปให้ศิลปินกันครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะไปห้องศิลปินกันครับ โอ้โหตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นไม่รู้จะเจอศิลปินคนไหนบ้าง และแล้ว ศิลปินยังไม่มานะฮะ แต่ตอนนี้เราเสิร์ฟข้าวมาพร้อมที่ห้องศิลปินก่อน งั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้พี่แล้วกัน อันนี้จะเป็นข้าวหน้าไก่ย่างสิริชัยเนี่ย เป็นไก่ย่างสูตร original ของสิริชัยไก่ย่าง มีดีที่ไส้กระเทียม แล้วก็เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงแล้วก็จิ้มแจ่วสูตร original เลย ทำมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปีนะฮะ มี ห้ากล่อง แล้วอันนี้เป็นสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมา เป็นสูตรย่างสามขุม ไก่ย่างสามขุม ตัวนี้จะมีเครื่องเคียงให้ แล้วก็จะไม่มีน้ำจิ้ม เพราะมันมีรสชาติอยู่แล้ว ก็ออกเป็นแนวหม่าล่านิดนึงนะครับ มีทั้งหมด สิบ กล่อง แล้วอันนี้เป็นข้าวหน้าหมูร้องไห้ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่ว มีอยู่ ห้ากล่อง ทั้งหมดจะมี ยี่สิบ กล่องครับ ยังไงพี่สิงโตกับพี่บีทานแล้วมี feedback อะไรช่วยบอกทางร้านหน่อยแล้วกันครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอาหารก็ถูกเสิร์ฟให้กับทีมงานของคอนเสิร์ตพี่บีพีระพัฒน์แล้วนะครับ ก็อยากจะทราบ feedback ของรสชาติของเราจะเป็นยังไงครับ นี้พี่ทานอะไรไหมครับ
อันนี้ก็จะเป็น
หมูย่างสามขุมหมูย่าง
อ่าหมูย่างหมูย่างสามขุมครับพี่
อ่าใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
อือหือดูดูครับ อื้อหือ
โอ้โห เนื้อนุ่มไหมฮะ
โอ้โหไม่ต้องสืบครับนุ่มมากครับผม
โอเคครับ นี่ฮะ
น้ำจิ้มอร่อยมากครับพี่
น้ำจิ้มอร่อยมากต้องกินคู่กับน้ำจิ้มเลยเครื่องเคียงก็
น้ำจิ้มอร่อยหมูนุ่นใช่ครับ เรียบร้อย
รสเด็ด
ดีหมดเลยครับครับผม
เรียบร้อยอ่าโอเคครับ ของพี่เป็นไงบ้างคะ
ข้าวได้อยู่พี่ข้าวอร่อย
อร่อย
ครับหมูก็อร่อยพี่
หมูก็อร่อยนะโอเคครับ
ครับพี่
อร่อยครับ
อ่า โอเคครับ และนี่ครับคืออาหารชุดสุดท้ายที่เราจะเสิร์ฟให้กับทีมงานนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปบริการด้วยตัวเองเลย เป็นทีเวที stage นะครับก็ประมาณสามสิบกล่องวันนี้บริการด้วยตัวเอง จากร้านย่างสามขุมครับพี่อันนี้ก็จะมีข้าวหน้าไก่ย่างสุริชัยข้าวหน้าไก่ย่างสามขุมแล้วก็ข้าวหน้าหมูย่างสามขุมครับก็ลองไปทานดูครับมีอะไรก็ feedback กันได้นะครับแล้วป้ายร้านก็อยู่นี้ถ้ามีอะไรเรียกใช้ก็ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคครับเรียบร้อยครับกับภารกิจอาหารกล่องหนึ่งร้อยกล่องสำหรับงานคอนเสิร์ตพี่บีพีรพัฒน์นะครับวันนี้ย่างสามขุมก็ถือว่าเป็นเกียรติและภูมิใจมากนะครับที่ได้มารับใช้ศิลปินและทีมงานของคอนเสิร์ตวันนี้ครับโอเคครับแล้วโอกาสหน้าจะเป็นยังไงเราจะไปออกงานกันที่ไหนติดตามกันในทุก channel ของย่างสามขุมครับขอบคุณครับ